ไอ้หนุ่มตื่นตื่นส่งสุดปลายรถข้าแล้ว เดี๋ยวลงไปเรื่อยๆแล้วค่อยต่อรถข้างหน้าเอานะ
ครับลุง ฮัลโหลแม่
อืม
ไปฮอดศาลแหน่เด้อแม่ ต้องหารถต่อเข้าไป
อืม
คนขับรถเขาพามาทางที่บ่รู้จัก
เอาแล้วสิเฮ็ดจั่งใด
อืม เดี๋ยวลองย่างไปเรื่อยๆก่อน แม่อยู่เป็นหมู่ก่อนเด้อ อย่าฟ้าววางสาย
อืม
เออแม่แม่
อืม
เดี๋ยวหนูลองถามทางเขาก่อน
โอเคเบิ่งแยงเจ้าของดีดีเด้อลูก
อ่า โอเคโอเค ป้าครับ ป้าครับ
เอาไงไอ้หนุ่ม
เอ่อ พอดีว่าถ้าผมจะเข้าไปในเมืองเนี่ย พอจะมีทางไหนที่มันใกล้บ้างไหมครับ
มีมันก็มีแหละ แต่ข้าว่า เอ็งกลับไปทางเดิมดีกว่า
เอ่อ แต่ว่าถ้าผมจะไปเนี่ย พอจะมีทางไหมครับ
งั้นทางนี้แล้วกัน เดินตรงไปเลี้ยวซ้าย เดินไปอีกหน่อย เอ็งก็จะเจอกับศาลารอรถเมล์
โอเค ขอบคุณครับป้า แบตก็หมด ทางแม่งก็โคตรเปลี่ยวเลยว่ะ กระดาษอะไรวะ กฎของศาลา กฎข้อที่หนึ่ง อย่าไปไกลจากที่นี่เด็ดขาด อยู่ในนี้ปลอดภัยที่สุด กฎข้อที่สอง หากมีคนมาบอกคุณว่าเป็นเจ้าของศาลานี้ ห้ามเชื่อโดยเด็ดขาด และให้หลับตาลงห้าวินาที เขาจะค่อยๆหายไป กฎข้อที่สาม หากมีคนเดินมาขอกระดาษใบนี้ เพราะมันคือของของเขา ให้รีบปฏิเสธ ห้ามให้เด็ดขาด บอกไปว่าคุณเป็นเจ้าของกระดาษใบนี้
มานี่สิไอ้หนุ่ม เอ็งนั่นแหละ
ผมเหรอครับ
มาใกล้ๆข้าสิ เอากระดาษใบนั้นมาให้ข้าดูหน่อยสิ
ยายจะเอาไปทำอะไรครับ
เอามาเถอะน่า เชื่อข้า แล้วมันจะดี แล้วแต่เอ็งนะ
อะไรวะ กฎข้อที่สี่ ช่วงเวลาสามทุ่ม จะมีมอไซค์อาสาไปส่งคุณฟรี ให้คุณปฏิเสธไป ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร และให้บอกไปว่าผมรู้นะว่าคุณเป็นใคร เขาจะหายไปเอง และที่สำคัญ คุณห้ามไปไกลจากจุดที่มีแสงสว่าง
ศาลานี้เป็นของข้า ออกไปซะ
โอ้เชี่ยหายไปไหนวะ
เอาเฮ้ย ไอ้หนุ่ม มานั่งทำอะไรตรงนี้
เออคือผม
ไปกับลุงเปล่า ไม่คิดตังค์หรอก
จริงเหรอครับลุง แล้วลุงจะไปทางไหนครับ
เนี่ย บ้านลุงอยู่ข้างหน้าเนี่ย ทางเข้าเมืองเลย ไปไหม
เออ อ๋อ ไม่เป็นไรดีกว่าครับลุง คือว่าผมไม่ได้ไปทางนั้น
เอา
ผมรู้นะครับว่าลุงเป็นใครอ่ะ
เออ แล้วแต่เตง ข้าไปละ
กฎข้อที่ห้า ให้คุณหาเชือกที่ผูกคอนักโทษเขมรที่ตายตรงศาลานี้ คุณจะเชื่อก็ได้ ถ้าอยากออกไปจากแดนสนธยานี้ ต้องช่วยปลดปล่อยวิญญาณจากศาลาและคำสาปนี้
มึงทำกู มึงชิบหายหมด
สันติสัมตามองพลังน้อยมองพยมมองขโมยอมมีละมองขโมยสันติสัมตามองพลังน้อยพยมมองขโมยอมมองละมอสมอยสันติสัมตามองพลังน้อยพยมมองขโมยอมมีละมองขโมยสันติสัมตามองพลังน้อยพยมมองขโมยอมมีละมองขโมย
มึงรีบไปไหนของมึงไว้เลี้ยง
ไอ้ไอ้ขาว
อะไร
มึงมาดูนี่สิ
กฎข้อที่หก ไฟทุกดวงจะหรี่ลง ให้คุณรีบหาเชือกและซ่อนตัวจากเสียงปริศนา คำสาปเชี่ยอะไรวะ และเชือกแม่งอยู่ไหนวะ อย่าทิ้งสิ่งใดก็ตามที่เป็นของคุณไว้ที่ศาลา ไม่ใช่ศาลาที่เป็นมิตรกับคุณ แสงไฟต่างหาก คุณจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ จงวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุด ก่อนที่
เลยเชี่ยเอ้ย
เข้ามาเถอะนะ เชื่อข้า แล้วมันจะ
ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคื พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป พี่คนมอนมินพลัดถิ่นมาไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจสา ริกา